Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ศึกชิงประชันพลัง Fight Hero MUGEN โอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ part ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่9แล้วใช่ไหมเออใช่ part ที่9นะครับผมก็ มีจำนวนอยู่5คู่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป ต่อสู้ได้เลยนะครับผมคู่แรกก็คือเบจิโต้ vs กับชิซุยนะครับไปครับ โอเคนะครับคู่แรกนะครับผมเบจิโต้ vs กับชิซุย ไปครับ Ready Fight เอาละครับเบจิโต้โจมตีไปก่อนนะครับผมเบจิโต้ของเราโจมตีไปโจมตีไปโจมตีไปรัวๆเลยนะครับผม ชิซุยพยายามโจมตีกลับไปแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ซุนโอของเขาแล้วก็ใช้ skill ดาบออกไปนะครับผมแล้วก็ชาร์จพลังนะครับผมต่างคนต่างชาร์จชิซุยได้ก่อนนะครับผมชิซุยใช้คาถาไฟแต่ไม่ถูกนะครับผมเบจิโต้ใช้พลังอีกแล้วนะครับผมใช้พลัง Big Bang Attack นะครับผม3ครั้งเลยนะครับผม3ครั้งติด ชิซุยโจมตีกลับไปแล้วนะครับผมด้วยคาถาไฟนะครับผม และคาถาไฟอีกทีนะครับผม เบโต้โจมตีไปนะครับผมโจมตีไปโจมตีปั๊บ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  โจมตีไปนะครับผมเบโต้ของเรา เอาละครับ เอาละครับผม ต่างคนต่างชาร์จนะครับผมใครได้ก่อนชิซุยได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ไปพลังไฟนะครับผมคาถาไฟ คาถาไฟอีกแล้วนะครับผมแต่เบจิโต้ก็ใช้ Big Bang Attack นะครับผม Big Bang Attack อีกครั้งนะครับผมไป แต่ว้ามาข้างหลังนะครับผมชิซุยของเรา เอาละครับเบโต้ของเราจะไปยังไงต่อ เบโต้ยิงไปแล้วผมใช้ skill ไปแล้วนะครับผม เบโต้ยิงไปแล้วผมโจมตีไปอย่างรัวๆชิซุยไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมแต่ว้าไปข้างหลังแล้วก็โจมตีไปกลับไปได้แล้วนะครับผม แล้วก็โจมตีด้วยคาถาไฟคาถาไฟแล้วก็ต่อด้วยคาถาไฟอีกแล้วครับผม เบโต้ก็พยายามโจมตีกลับไปนะครับผมเอาละครับเบโต้พยายามโจมตีกลับไปอย่างรัวๆรัวๆรัวๆแต่ถูกสวนกลับด้วยคาถา นี่ลงแหวนนะครับผมแล้วก็โจมตีต่อไปนะครับผม เบโต้โจมตีไปโจมตีไป เอาละครับชิซุยไม่ยอมแพ้นะครับผมเบโต้ชาร์จพลังนิดนึงแล้วก็โจมตีไปนะครับผมแต่ไม่ถูกเลยนะครับผมชิซุยก็โจมตีกลับไปนะครับ เอาละครับผมเอาละครับเบโต้โจมตีไป เรียบร้อยครับผม ฝ่ายที่ชนะคือเบจิโต้ครับต่อไปรอบที่2ครับผมไปครับ Ready Fight ไปครับผมเอาละครับชิซุยเป็น โจมตีเริ่มก่อนนะครับผม เปิดก่อนนะครับผมเบโต้ของเราก็โจมตีกลับไปนะครับผมสวนกลับไปนะครับผมเพื่อล้างแค้นนะครับผม ไปแล้วครับ เจซุยก็โจมตีไปนะครับผมด้วยเนตรวงแหวนของเขานะครับผมเนตรวงแหวนการหลอกลวงนะครับไม่ใช่ อะไรวะ ลวงตานะผมคือคาถาลวงตาไปนะครับ ชิซุยก็โจมตีไปด้วยในคาถาไฟนะครับผม เอาละครับคาถาไฟยิงไปแล้วผม ปวนรัว ปืนรัว เอาละครับต่างคนต่างชาร์จครับใครได้ก่อนชิซุยได้ก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ซูซุโนโอไปนะครับผมเบจิโต้ก็ใช้ skill ออกไปนะใช้ skill ออกไปแล้วนะครับผมแต่ไม่ถูกเลยนะฮะไม่ถูก damage อะไรเลยนะครับผม เอาละครับชิซุยก็ใช้ skill ออกไปนะครับผมเบจิโต้ชาร์จพลังนะครับผมชาร์จพลังแต่ถูกขัดขวางด้วยชิซุยชิซุยก็โจมตีด้วยซูซโอนะครับผม ไม่สามารถโจมตีเข้าได้เลยนะครับผม เบจิโต้ของเราจะไปยังไงแล้วทีนี้ เอาละครับ เอาละครับ ชิซุยก็โจมตีไปเยอะรัวเลยนะครับผมเลือดเหลือนิดเดียวแล้วครับผมเบจิโต้ของเรา เอาละครับเบจิโต้ของเรา ชิซุยกลับมาร่างเดิมแล้วเบจิโต้ของเราก็โจมตีได้แล้วนะครับผมแล้วก็ควบคุมตัวไฟแล้วก็โจมตีไปนะครับผม แล้วก็ต่างคนต่างชาร์จได้แล้วนะครับผมชิซุยได้ก่อนนะครับผมแล้วคาถาไฟไปแล้วนะครับผม เอาละครับตายเรียบร้อยครับผมเบจิโต้กู <laughs> โอเคครับรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมไปครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ ไฟ Big Bang Attack ไปแล้วครับผมแล้วก็โจมตีศัตรูไปแล้วนะครับผม เบจิโต้เป็นคนฝ่ายเปิดก่อนครับผมแล้วก็โจมตีไปรัวๆเลยนะครับ ว้าไปหาศัตรูแล้วก็โจมตีด้านหลังนะครับผมแต่ชิซุยก็โจมตีด้วยคาถาไฟดาบนะครับผม ดาบของเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็โจมตีไปนะครับผม เอาละครับ เบโต้พยายามโจมตีไปแล้วนะครับ เบโต้ชาร์จพลังแต่ชาร์จได้นิดเดียวแล้วก็ถูกขัดขวางด้วยชิซุยนะครับผม ต่างคนต่างชาร์จนะครับผมใครได้ก่อนใครได้ก่อน เบจิโต้ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็โจมตี skill ไปนะครับผม แล้วก็ใช้ โอ้โหไม่เป็นไรครับผมไม่ถูกครับไม่ถูกครับเพราะว่าเราใช้ skill ไปแล้ว เอาแล้วครับคาถาไฟไปแล้วนะครับผม skill ของเรา คาถาไฟไปแล้วนะครับผมแต่ไม่ถูกนะครับผมไม่ถูกสักอันเลยนะฮะแต่ถูกระเบิดนะครับผมเบโต้ของเราเบโต้ยิงไปยิงไปแล้วก็โจมตีโจมตีรัวๆไปนะครับผมโดย combo นะครับ เบโต้ชาร์จพลังนะครับผมแต่ ถูกระเบิดด้วยชิซุยนะครับผมแล้วก็โจมตีไปนะครับ เอาละครับใครจะเป็นฝ่ายชนะเอาละครับ เบโต้โจมตีไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ชิซุยก็โจมตีไปด้วยระเบิดอีกแล้วแล้วก็ เบโต้ก็โจมตีพุ่งโจมตีแล้วก็โจมตีด้านบนนะครับผมโอ้โห พูดไม่ทันแล้วพูดไม่ทันแล้วใจเย็น เอาละครับคาถาไฟไปแล้วนะครับผมโอ้โห เอาละครับเบโต้โจมตีไปแล้วนะครับผม เบโต้ไม่แปลงร่างเลยเหรอ โอ้เบจิโต้บอกว่าโอ้กูไม่แปลงร่างหรอกอ้าว นึกว่าจะแปลงร่างกว่าโถถัง โอ้โหเบจิโต้จะแพ้ครับไม่นะ เบจิโต้กูจะแพ้ โอ้ my god นี่มึงในเรื่องดราก้อนบอลจริงๆไหมใช่ไหม เอาละครับเบจิโต้กลับไปนะครับผมไป พยายามจะโจมตีไปนะครับผมพยายามจะชนะครับแต่ โดนคาถาไฟไปแล้วนะ เลือดคอยเรียบร้อยเรียบร้อยปะเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เบจิโต้เป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอเคครับผม คู่ที่แรกนะครับผมคู่แรกนะครับผมเบจิโต้เป็นฝ่ายชนะครับต่อไปคู่ที่2ครับไปครับ คู่ที่2ครับกิมจอ vs กับท็อปโป ไปครับผม Ready Fight ไปครับเอาละครับท็อปโปเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับผมท็อปโปโจมตีไปโจมตีไปกิมจอก็หลบหลบหลบแต่ไม่หลบไม่ได้นะครับผมหลบได้นิดเดียวนะครับผมท็อปโปก็โจมตีโจมตีพยายามโจมตีไปนะครับผม ท็อปโปเรายิ่งอ้วนอยู่นะฮะเรายิ่งสมส่วนอยู่ท็อปโปของเราเนี่ย กิมจอก็พยายามโจมตีกลับไปนะครับผม ต่างคนต่างชาร์จนะครับผมต่างคนต่างชาร์จใครได้พลังก่อนใครได้พลังก่อน เอาละครับเอาละครับ ท็อปโปก็โจมตีไปครับผมด้วย skill แห่ง spin นะครับผม เอาละครับ กิมจอโจมตีด้วยดาบ อีกครั้งแล้วนะครับผมโอ้โห เอาละครับท็อปโปโจมตีไปโจมตีไป ต่างคนต่างชาร์จครับใครได้ก่อนนะครับผมใครได้ก่อนใครได้ก่อน กิมจอได้ก่อนนะครับผมแล้วก็โจมตีไปนะครับผม เอาละครับ กิมจอโจมตีไปอย่างรัวๆเลยนะครับผม เอาละครับท็อปโปใช้ถ้าไม่ตายไปนะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหกิมจอตายไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม รอบที่2ครับ เอาละครับใครจะเป็นฝ่ายชนะ เอาละครับท็อปโปโจมตีไปโจมตีไปแล้วนะครับผมท็อปโปของเราพยายามจะโจมตีไปอีกแล้วนะฮะ พลังอันรุนแรงของท็อปโปกิมจอก็ชาร์จพลังแต่ถูกขัดขวางนะท็อปโป ก็พยายามจะโจมตีไปนะครับผมไม่ให้ชาร์จพลังได้นะครับ เอาเลยครับ ท็อปโปชาร์จพลังนะครับผม ท็อปโปใช้ทำให้ตายไปแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้โจมตีไปแล้วนะครับผมโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ เลือดเหลือนิดเดียวนะครับผม เอาละครับกิมจอก็ใช้พลังไปแล้วนะครับผม คลื่นพลังเซโร่นะครับผมโจมตีไปนะครับผมท็อปโปก็ชาร์จพลังนะครับผมต่างคนต่างชาร์จท็อปโปได้ก่อนนะครับผมท็อปโปโจมตีไปแล้วนะฮะ แต่ถูกไม่ถูกนะครับผมท็อปโปโจมตีไปนะครับผมใช้ skill โจมตีไปโจมตีครับผมโอ้โห เอาละครับเอาละครับ ท็อปโปโจมตีไปอีกแล้วโอ้โห กิมจอก็ยิงเซโร่ไปนะครับผมยิงเซโร่ลูกบอลออกไปนะครับผมท็อปโปก็โจมตีไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับผม ท็อปโปเป็นฝ่ายชนะครับคู่ที่2ท็อปโปนะครับผมต่อไปคู่ที่3ครับ go เอาละครับคู่ที่3เบียคุยะสงครามเลือดพันปี vs กับโบรุโตะไปครับ เอาละครับโบรุโตะโจมตีไปก่อนนะครับผมเปิดก่อนโบรุโตะใช้ skill สายฟ้าออกไปนะครับผม โบรุโตะโจมตีด้วยกระสุนวงจักร โบรุโตะกระสุนวงจักรอีกแล้วนะครับผมเบียคุยะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผมแต่โจมตีกลับได้นะครับผมโบรุโตะโจมตีกลับไปนะครับผมโบรุโตะโจมตีกลับไปกลับไปอีกกลับไปอีกกลับไปอีก combo อย่างรัวๆเลยนะครับผมโบรุโตะของเราเบียคุยะก็พยายามจะโจมตีกลับนะครับผมแต่ไม่ได้เลยนะครับผม โบรุโตะของเราถูกโจมตีแล้วนะครับผมเบียคุยะของเราเบียคุยะของเราเบียคุยะของเรา เบียคุยะโจมตีไปแต่ไม่ได้ครับผมโบรุโตะโจมตีไปอย่างรัวๆเลยนะครับผมแล้วก็ตายไปนะครับผม แถมกระสุนวงจักรซะด้วย โอเคครับ ต่อไปรอบ2ครับ เอาละครับ ready fight เรียบร้อยครับไปครับ ใครเป็นใครเปิดก่อน เบียคุยะเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับผมเบียคุยะก็โจมตีไปอย่างรัวๆเลยนะครับผม combo อย่างรวดเร็วเลยนะครับผมโบโรโตะก็ใช้กระสุนวงจักรแต่ไม่ถูกนะครับผมโบโรโตะใช้ skill โบโรโตะ steam นะครับผมแต่ไม่ถูกเลยนะฮะ เบียคุยะพยายามจะโจมตีนะครับผมแต่โบโรโตะก็โจมตีด้วยกระสุนวงจักรนะครับผม กระสุนวงจักรอีกทีครับผม กระสุนวงจักรอีกทีแต่ไม่ถูกนะครับผม เบียคุยะช้าพลังนะผมเบียคุยะช้าพลังแต่โบโรโตะเรียกเพื่อนออกมานะครับผมแล้วก็โจมตีแต่ไม่ได้นะครับผมเบียคุยะโจมตีกลับได้ก่อนนะครับผมโบโรโตะก็โจมตีได้ไปแล้วนะฮะ โบโรโตะโจมตีแล้วก็ป้องกันไม้นะครับผมโบโรโตะเรียกเงาพันล่างมาเฮ้ย โบโรโตะเรียกร่างมาแต่ไม่ได้เลยนะฮะ เบียคุยะก็โจมตีด้วย โบโรโตะเรียกเพื่อนออกมานะผมเรียกซาสึเกะออกมานะครับผม เรียกอาจารย์ซาสึเกะออกมาแล้วก็สลัดะแต่ไม่ถูกอะไรเลยนะครับผมเบียคุยะใช้บังไคนะครับผมเอาแล้วครับ เบียคุยะใช้บังไคแต่โบรุโตะก็ใช้แยกร่างแต่ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมโบรุโตะ steam เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหเว้ย เอาละครับคู่ที่3โบรุโตะเป็นฝ่ายชนะครับผมต่อไปคู่ที่4ครับ คู่ที่4ครับผมหนวดขาว vs กับเซเบอร์ครับผมเอาละครับ Ready Fight ไปครับผมหนวดขาวโจมตีเปิดก่อนนะครับผมหนวดขาวเปิดก่อนแล้วก็รัวๆเลยนะครับผม combo รัวๆเลยนะฮะเซเบอร์ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผม เซเบอร์ก็สวนโจมตีกลับแต่โจมตีกลับได้แค่นิดเดียวครับผมหนวดขาวก็โจมตีกลับด้วย combo แบบโคตร combo นะครับผม แล้วก็ตายไปนะครับผมโอ้โห รอบที่2ครับมา Ready Fight เอาละครับใครจะเป็นใครเปิดก่อนใครเป็นฝ่ายเปิดก่อน ใคร เอาต่างคนต่างชาร์จพลังนะครับผมใครได้ก่อนเซเบอร์ได้ก่อนนะครับผมแล้วก็โจมตีพัดถ้าไม่ตายไปแล้วนะครับผม ไม่ใช่ถ้าไม่ตายครับ skill ธรรมดาครับ หนวดขาวก็โจมตีด้วย combo อีกแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้พลังแห่ง จำไม่ได้ครับ ใช้พลังไปแล้วผมโจมตีไปรัวๆเลยครับผม combo อย่างรัวๆแล้วก็ตายไปนะผมโอ้โห มันช่างโกงอะไรแบบนี้ โอ้ my god คู่ที่4ครับหนวดขาวเป็นฝ่ายชนะครับผม ต่อไปครับคู่ที่5ครับผมคู่สุดท้ายแล้ว โอเคนะคู่สุดท้ายนะผมซาราดะ vs กับคุซันนะครับผมไปครับ ready go ไปครับผมซาราดะใช้กระสุนไม่ใช่ดาวกระจายออกไปแต่ไม่ได้นะผมไม่ถูกซาราดะใช้พลังนิดนึงแล้วก็โจมตีไปนะครับผมแต่ไม่ถูกอะไรเลยนะครับผมซาราดะก็จะพยายามจะโจมตีไปนะครับผมแต่คุซันพยายามจะโจมตีสวนกลับไปแต่ซาราดะโจมตีไปได้แต่คุซันโจมตีไป ซาราดะโจมตีไปอย่างรัวๆเลยนะครับผม เพลงมันช่างดุเดือดจริงๆ เพลงมันช่างแบบพระเอกจะชนะ นางเอกจะชนะไหม เอาละครับซาราดะของเราโจมตีไปนะครับผมโจมตีไป ไป คู่สุดท้ายของเราแล้วไปแล้วครับผมโจมตีไป ซาราดะชาร์จพลังชาร์จพลังคุซันโจมตีกลับมาครับผมโดยขัดขวางในการชาร์จพลังแต่ซาราดะใช้คาถาไฟออกไปนะครับผมแล้วก็คุซันตายไปนะครับ เว็บไปครับ รอบที่2 Ready Fight ไปแล้วครับผมซาราดะโจมตีแต่ถูกขัดขวางด้วย คุซันนะครับผมคุซันโจมตีไปนะครับผมโดยใช้น้ำแข็งนะครับผม ผลน้ำแข็งนะครับผม จำชื่อผลไม่แล้วนะฮะ จำชื่อผลไม่ได้แล้วนะฮะซาราดะก็โจมตีไปนะครับผม เอาละครับคุซันของเราคุซันโจมตีไปนะผมรัวๆเลยนะฮะ เฮ้ย คุซันของเราคุซันแข็งซาราดะเอาไว้นะครับผมซาราดะแข็งอยู่โอ้โหซาราดะวาบออกมานะครับผมใช้คาถา สลับร่างนะครับผมแล้วก็โจมตีคุซันออกไปนะครับผม คาถาสลับร่างอีกแล้วนะครับผม เอาละครับโจมตีไปแล้วผมซาราดะของเราโจมตีไป ซาราดะใช้พลังแต่ไม่ได้ครับผมถูกขัดขวางด้วยคุซันแล้วก็ดาวกระจายถูกไปไม่ถูกครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ผู้ซันของเราผู้ซันโจมตีไปนะครับผม ผู้ซันจะไม่ให้ชนะได้นะครับผม เอาละสลัดสลัดโจมตีไปแล้วครับผมไม่ถูกครับผม สลัดใช้ดาวกระจายวงจักรเอ้ยดาวกระจาย เอาละครับ ผู้ซันพยายามจะโจมตีแต่เรียบร้อยครับผม โอเคครับรอบที่2ผู้ซันเป็นฝ่ายชนะต่อไปครับรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมมาครับ Ready Fight เอาละครับโจมตีไปไม่ได้ครับผมผู้ซันโจมตีอย่างรัวๆนะครับผมสลัดก็พยายามจะโจมตีไปนะครับผมแต่ไม่ถูกเลยนะฮะ เอาละครับผู้ซันโจมตีไปเรื่อยๆเลยนะฮะ สดาของเราสลับร่างไปอย่างรัวๆเลยนะครับผมว่าการโจมตีนี่มันรุนแรงจริง เอาละครับ สดาถูกแข็ง ถูกแช่แข็งนิดเดียวโอ้โห เอาละครับสดาของเราจะไปยังไงต่อ ผู้ซันของเราโอ้โห ผู้ซันน้ำแข็งชาร์จพลังแล้วนะครับผม สดาใช้คาถาไฟนะครับผมยิงออกไปนะครับผม ผู้ซันก็ใช้โจมตีออกมานะครับผมใช้ดาบน้ำแข็งโจมตีไปนะครับผมโจมตีไปอีกแล้วนะฮะโจมตีไปอีกครับผม ซาดาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากโจมตีแล้วก็ชาร์จพลังครับซาดาของเราชาร์จพลัง แล้วก็โจมตีไปแล้วนะครับผมพยายามจะโจมตีให้ได้นะครับผมนะเพื่อได้รับชัยชนะของเราเอาละครับซาดาของเราซาดาซาดา ซาดาไม่นะซาดาไม่ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับผมคู่ที่5นะครับผมคู่ซันเป็นฝ่ายชนะครับ โอเคนะครับผมก็ทุกการแข่งขันนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับว่าใครชนะนั่นเองนะครับโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะก็เจอกันที่ part หน้านะครับผม part ที่10นะเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย